รอบแรก รอบแรกก็คือเราวันเนี่ย ผมไม่ลงด้วย เดี๋ยวเอาไอกาลิมิโกโตะ สมรักเคแล้วก็ดอลลี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือแบบแนบกับกำแพงเพื่อดูเลยนะ เราจะออกมาสักเก้าหนึ่งหรือสองเก้าเพื่อให้มันสามารถเล็งได้ เพื่อเวลาเราจะเห็นเป้าหมายปุ๊บ แล้วเราจะยิงอ่ะเราก็แบบโผล่ไปยิงได้เลย
เลขสามก่อนเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ การที่ชนะแต่ละรอบก็คือหนึ่ง ฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปหมดนะครับ แล้วเราจะสลับตอนหนึ่ง หนึ่งรอบนะครับ สมมุติว่าหมอ เริ่มจากฝั่งนี้ตำรวจเริ่มจากฝั่งนู้น พอตาต่อไปเราจะสลับนะ อันนี้เข้าใจทุกคนนะครับ
ทราบครับ
เอ๊ะ ตำรวจเป็นหน้าเป็นตาว่ะ
หน้ากระดานเรียงหนึ่งหนึ่งแถว เร็ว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  โอเค ขึ้นมาหน่อยดีโอเค
ฮัลโหลได้ยินปะ
อ่าได้ยินครับได้ยินครับ
สมรักใครอยากมาเออไม่ต้องละ
อ่า โอเค วินแม็กโอเค เดี๋ยวผมขอดูก่อนโอ้หมอเข้าที่นี่กันละ โอเค ประจำที่ ไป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 
ใครที่เป็นตัวจริง
ไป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 โอเค ที่เหลือ free time เลยครับแต่อยู่แถวๆนี้นะ อย่าเพิ่งไปไหนไกล มิโกโตะวัน
มิโกโตะวัน
เค ทู
ที่
สล็อตสี่สล็อตโฟ
ไป
แถวตอนเจงบุกสองแถว
ตำรวจอะอย่าวิ่งมั่ว
โอเค
ปูตินเอาให้พี่หน่อยนะแขนชาดอะ
ชิวๆพี่
ใส่เกาะอยู่ใช่ไหมวิ่งไปออกเวรเนี่ยใครเนี่ยวิ่งไปออกเวรวิ่งไปออกเวร
รอรอพร้อมไหม พร้อมครับ
ว่าผมยิงซ้ายแล้วขวามา
โอเค
ไม่เป็นไรตีพี่อยู่
ได้ได้ได้
โอเค โจเซฟ
มันเห็นนะแต่มันยิงมันยิงไม่
ดูไว้ กลาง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 เคเอาไปเยอะเกิน
ตีทางตีทางมา
สมรัก สมรักขึ้นหน้าไป ขึ้นไปบนบ้าน ขึ้น เอ้ยไม่ใช่ดิ ขึ้นไปบ้านข้างหน้า วิ่งเลย วิ่ง โอเค สมรัก แอบไว้ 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 โอเค
มากลางนะ มากลาง
กลางกลางกลางบ้านทางซ้ายอ่ะ กลางมันโผล่มาทางซ้ายอ่ะ สมรักยิงบนไอ้นี่ได้ไหม บนบนซ้ายได้ไหมบ้านบนซ้ายได้ไหม
บนซ้าย
ใช่ใช่ลองลองเล็งไป มันจะมีบนซ้ายอยู่ วิ่งโนเนียกันอยู่
บนซ้ายตรงตรงป้ายอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ เอ้ยสามเจ็ดออกไปเยอะเกิน มันจะมีตัวคอยยิงอยู่
ป้ายปิดครับ
โอเค ไม่เป็นไรครับ โอเค สมรักดูกลางไว้
อ๋อเห็นแล้วครับเนี่ย
โอเค สมรักพร้อมแล้วยิงเลย
ขวามา
วิ่งวิ่งวิ่งออกออกโผล่ไปยิงเลยโผล่ไปยิงเลยทางซ้ายโผล่ไปยิงซ้ายโผล่ไปยิงเลยซ้ายโผล่ไปยิงเลย
ขวา
อย่าไม่วิ่งไปดิไม่วิ่งไปเอออัดอัด
มันติดกำแพงมันมันล่วงบ้านมันล่วงบ้าน
กลับกลับถอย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 ถอย เออ
มันไม่ตายสักทีวะ
เอ้ยซ้ำออกไปซ้ำออกไปซ้ำได้ออกไปซ้ำได้ออกไปซ้ำออกไปซ้ำซ้ายออกไปซ้ำ
ออกไปซ้ำได้ไอ้ซ้ายมือ
ซ้ายออกไปซ้ำเร็วเร็วเร็ว ครบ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 
พี่โจพี่โจขวามาอีกขวามาพี่โจพี่โจ
มันไม่ตายสักทีวะ
ขวาไปยิงแล้วพี่
เอ้ยยิงเลยยิงเลยสมรักซับซับยิงเลย
มันวิ่งโล่งๆอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ยิงเลย
ใครยิงผม
เฮ้ยกลางเอ้ยขวาขวาเข้าขวาเข้า
อันหนึ่งครับ
มันอ้อมมันอ้อมสมรักสมรักบ้านกลางบ้านกลางบ้านกลาง
ขวามาพี่ขวามา
บ้านกลางบ้านกลางกับขวาบ้านกลางกับขวา
พี่ก่อนก่อนจะหมด
ตอนนี้อยู่ขวาตอนนี้อยู่ขวาหมดเลยตอนนี้อยู่ขวาหมดเลย
เห็นเห็นเห็น
squad one squad one squad one มากลาง squad one มากลาง
อยู่ขวาหมดอยู่ขวาหมด
squad one มากลาง
เห็นเห็นเฮ้ยพี่พี่จะตายจะตายคนหนึ่งกลางกลางอ่ะกลางอ่ะจะตายคนหนึ่ง
โอเค
ตีฝากหลังพี่ด้วย
มาขวามาขวาเขาถอยกลับอ่ะคนหนึ่ง
เอากระสุนไม่ถึง
กระสุนจะหมดแล้วเนี่ย
ไอ้เชี่ยกูล่วง
หิวอาหารอ่ะน้ำกับน้ำน้ำกับอาหารผมสามารถเซตให้ได้แต่ถ้าเป็นอาบน้ำก่อนนอนผมเซตให้ไม่ได้ไม่มีคำสั่ง
ใครหิวอาหารเออเซตเซตให้ทุกคนเลยได้ไหมครับอาหารกับน้ำเราตั้งรับเกินไปเราบุกมั้งไหมแต่เขาแต่แต่เขายิงแม่นอยู่ใช่ครับ
ให้มันได้สักสองเกมก่อนฮิวโก้ค่อยค่อยวิ่งวังดึงดึงดึง
ใช่ใช่ ใครบอก
ผมว่านะพี่ที่ผมสังเกตมานะไอ้ที่มันเป็นแบบตั้งด่านเนี่ยเวลามันยิงมาจากหาเราอะมันยิงง่ายมากเลยแหละ
มันทะลุตีนมันทะลุตีนลูกซองทะลุตีน
ถ้าเรายิงไป
โอเค
รอครับ
โอเคครับผมโอเคทุกคนพร้อมพร้อมไหมประจำที่ไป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 โอเค
ใครใครเรียกนะมิน
ไม่บอกไม่บอก
จัดจัด squad ใหม่มิก็เอ้ยเควัน
เควัน
มิก็ตัวทู
จี
กราโฟ
ไม่ไหวละ
เรา
ทวิตหน่อยครับเดี๋ยวผมโอนเงินค่าทวิตให้
เราเราดันเราดันหน้าเหมือนเดิมนะเราดันไปแนวหนึ่งก่อนนะโอเคพร้อมเดี๋ยวรอวิ่งนะ
เรียก E นะ
ครับเหมือนเดิมนะ
โอเคยัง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 
อ่ะกูทับ R ทำไมวะ
เอาผมไปแล้ว
ไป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 กลางสมละกลางโอเคซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่งพิมพ์กโตะเอ้ยเคเคโผล่ไปเจอได้เลยพิมพ์กโตะดูขวาเอ้ยหมอหลุดตอนนี้ขวาสองละขวาสองกลางหนึ่งซ้ายสองเอ้ยเคใจเย็นโดนไหม
ขวาเริ่มขยับแล้ว
กดกดยิงกดออกออกแล้วยิงกดออกค่อยๆขยับออกแล้วยิงกดเคอยู่เฉยโอเคอยู่ด้านหน้าเคเลยเคโผล่ไปยิงเลยโผล่ไปยิงได้เลยพิมพ์กโตะครบพิมพ์กโตะครบ
ขวาขวามาขวามา
ไอเคเคใจเย็นครบครบ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละพี่
พี่มันมาทาง
เฮ้ยกลาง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 สมรักซ้ายสมรักซ้าย
แม่น
สมรักซ้ายวิ่งมาแล้วซ้ายสองมันมาชิดกำแพงแล้ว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 
เอ้ยซ้ายซ้ายแบบ
เอ้ยขวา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 บ้านทางซ้ายขวาบ้านทางซ้าย
เพิ่มพี่ซ้ายเพิ่ม
ซ้ายสามซ้ายสามดูซ้ายเลยดูซ้ายเลย
สมรักสมรักสมรักระวัง
ซ้ายเติมสาม
ผมอ้อมหลังได้ไหม
ไม่ได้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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันกลับไปกลาง
พี่โจพี่โจพี่โจ
กลับไปกลางกลับไปกลางระวังระวัง สวยเข้าหน้าไปหนึ่งทีสวยจัด
สวยสวยสวย ไอ้สมละเอ้ยใครที่อยู่บ้านทางซ้ายดูขวาสุดอะอัดอัดเข้าไปสมอัดเข้าไปอัดเข้าต่ออัดเข้าต่ออัดต่ออัดต่อ อัดต่ออยู่มุมบ้านอยู่มุมบ้านอยู่มุมบ้าน
อ้อมไปหลังคนหนึ่งอ้อมไปหลังคนหนึ่งอ้อม
อ้อมเลยอ้อมเลย ไม่
พี่โจไปพี่โจไปพี่โจไป
โผล่เลยโผล่เลยโผล่เลยบ้านกลางแล้วมาบ้านกลางมาบ้านกลางแล้วมาบ้านกลางแล้ว ไอไอกาลิกะไอไอกาลิกะดอลิดัน
ซ้ายสุด
ดันขวาเขาขวาหมดแล้วซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์ไปขวาหมด
เจ็บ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 
โอเค
เฮ้ยซ้ายเหลือหนึ่งตัว
ซ้ายเหลือหนึ่งบ้านหลังสุดซ้ายเหลือหนึ่งบ้านหลังสุด
บ้านหน้าซ้ายสุดบ้านหน้าซ้ายสุด ระวังระวังไอดีห้าสาม
โอเค สมรักสมรักไปกลางสมรักไปกลางสมรักกลับกลาง
ตีแบ็คตีแบ็คแบ็คมา
โอเค เคเคกับพี่มกโตะประจำที่เดิม ตอนนี้หมอหมอ
เหลือกี่
เฮ้ยกลางเข้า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 ทางทางขวาเค เอาแล้วกูหล่นอีกแล้ว
ขวาเคลียร์ขวาเคลียร์มูกลางหนึ่งซ้าย
ตีตีตีบ้านที่อยู่บังเกอร์อะ
สองกลางหนึ่ง
ใช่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 
ตีดันไปบ้านหน้าเลยตีดันไปบ้านหน้า
ดันนะ
ดันเลยดันดันไปบ้านหน้าโจ
โจโจโจขวามาขวา
โอเคโอเค
ซ้ายมาซ้ายมา
โจอยู่ไหนโจ
ผมอยู่กับตีผมอยู่กับตี
โอเคโอเค
พี่โจพี่โจพี่โจ
สวยโดน
กลับไปบ้านกลางโผล่ไปยิงได้เลยโผล่ไปยิงได้เลยพี่มิโกโตะโผล่ยิงได้ มันอยู่ตอนนี้อยู่ซ้ายสอง ขวาหนึ่ง กลางหนึ่ง
โดน
สมรักสมรักดันไปข้างหน้าได้สมรักเอ้ยแล้วกูตกอีกแล้วไม่สัตว์
กูดูฮะด้วยใครหิวเลือดนะครับ
เนี่ยผมเกือบเนี่ยผมเกือบผิด
กระสุนจะหมด
ขวาก็สองขวาสองกลางว่างสมรักดันไปบ้านหน้าวิ่งเลยวิ่ง
กลางหนึ่งนะกลางหนึ่งอยู่หลังสุดเลยหลังสุดๆไปเลย
โอเค
ระวังระวัง
สมรักดูซ้ายไว้สมรักดูซ้ายได้ เห็นไหมเห็นไหม
เขาเจ็บ
เอ้ย สมรัก
เอ้ยนอนหนึ่งเอ้ย
สมรัก
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สมรักดูขวาสมรักดูขวา
สวยจัดตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอเคไอพี่มิโกโตะดันทางซ้ายดันทางซ้ายอยู่หลังบังเกอร์ตายสองตายสอง
เข้าเลยซ้ายขวาบ้านซ้ายเข้าเลยเหลือตัวเดียวเหลือ
สควอตทั้งหมดดันดันเลยดัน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 
พี่โจดันพี่โจ
ดัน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 อยู่หลังอยู่หลังอยู่หลัง ซ้ายกับขวาซ้ายกับขวา
แล้วขวา standby ขวา standby
ซ้ายกับขวาซ้ายกับขวา
ไปแล้วมันไปแล้ว
โอเค
เจ็บเจ็บ
ตี
พี่ตรงหน้า
ขอโทษ
กูโดนใคร
เอ้ยอย่ายิงกันเองนะเว้ย
เฟรลี่ไฟ
เจ็บเจ็บมากพี่โจพี่โจพี่โจเลือดเหลือน้อยสองเลย
สวย ซ้ำเลยโคบโคบกันอ่ะ
พี่โจพี่โจ
สวย
สายมือสายมือ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
พี่โจ
โอ้ยหมดครับหมดครับ
เคลียร์เคลียร์
เหลือหนึ่ง
เคลียร์หรือเปล่า
สวย
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
หมดครับหมด
ดันเลย
เคลียร์เอ้ย
สวย
ภารกิจเสร็จสิ้นกลับเลยกลับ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 
เก่งเก่ง
กลับกลับวิ่งกลับเลยวิ่งกลับเลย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 กลับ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 วิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับ จัดละครใหม่ฮูโกวัน
เคทู
สล็อกสี่
มิกุโตะโฟ
ซ้าย
โอเค เดี๋ยวพร้อมนะแถวตอนเตรียมบุกสองแถวไป
ไอ้มิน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 อะไร
ถ้าบวกสาย ไอ พี ซี พี่
อ่ะ standby กลางหนึ่งกลางสองขวาสองซ้ายหนึ่ง
ใช่เหรอเฮ้ย
เพื่อนมันฟาดหัวไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอ พร้อมครับ
พร้อมแล้วครับ
ไอ้เหี้ยแม่งเข้าเกมมาแล้วไปเบิกอาวุธแล้วก็กลับมาแล้วก็แคสใหม่
ยิงอยู่นะ
ไม่ไม่ผมไม่โดนผมไม่โดนเลือดไม่ลดพี่เลือดไม่ลด
อืมตอนนี้ทางขวาก็ standby อยู่แต่ว่ายังไม่ได้มีการ move ตัวนะครับกลางสอง
เฮ้ยแม่งแม่งไปเอาปืนใหม่ว่ะบอกไปปืน
มันหลุดมันหลุด
อ่ะมันจะมันจะ
เอาโอเคตอนนี้มีแค่ฝั่งซ้ายนะครับที่ขยับอยู่ฝั่งขวานิ่งนะนิ่งสองคนเลยแบบ ไม่มีการ move line up ใดๆทั้งสิ้น
หน้าเราเป็นหนึ่งนะสมรัก
ดันดันกลางเลยดันกลางเลยดันกลางเลย
ใช้กล้องแบบนี้เราก็ต้อง
แต่ระวังซ้ายเขานะครับ ซ้ายเราก็เตรียมขึ้นเลยก็ได้ ถ้าเกิดเขาซ้าย move ไปกลาง มีหนึ่งคนครับ แต่ว่าซ้ายเขามีสองเฮ้ยไม่ใช่ ซ้ายเราน่าจะมีหนึ่งสองพี่นายพี่ตอนนี้พี่เห็นสองคนนะใครอยู่ซ้าย
เขาแบ่งสองสองเลยพี่เขาแบ่งสองสองเลยกลางสองขวาสองซ้ายสองเลย
สองสองไม่ได้ดิเรามีเรามีนี่ดิเรามี
ไม่ไม่ของของเขาอ่ะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ตอนนี้ line up เขาอยู่เป็นสองสองกลางสอง
เขาดัน
ขวาสองซ้ายสอง
ขวาขวาขวาเขาจะดันนะคนหนึ่ง
ซ้าย
ดูซ้ายผมหน่อยดูซ้ายเลยที่อยู่ข้างๆผมอะ
มุมผมคนหนึ่ง
ซ้ายสองซ้ายสองกลางไป standby ซ้ายหนึ่ง
ยัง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 
ค่อยๆไปค่อยๆไป ชาร์จได้นะชาร์จได้ตอนนี้เขาเหมือนจะโฟกัสแค่ฝั่งนั้นแต่ว่าระวังไว้ก็ดี กลางเรามีหนึ่งนะกลางเรามีสอง backup หนึ่ง
คนอยู่นะมันอยู่หลังบ้านมันอยู่หลังบ้านมันอยู่หลังบ้านฝั่งขวา
คนเรามันเหลือมันได้เปรียบ
ชาร์จเลยเหรอ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นถ้าจะชาร์จอะวิ่งซิกแซกวิ่งซิกแซกสมรักใจเย็น
ผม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 
พี่เขาเหลือสี่เขาเหลือสี่
รับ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 ซ้ายมือหน่อยรับซ้ายมือหน่อยรับซ้ายมือหน่อย
เออตาย ขวาขวา
เคลียร์สองกลางเคลียร์สองขวาเหลือหนึ่งเอ้ยขวาเหลือสองซ้ายเหลือสอง
ขวาเลยพี่ก็ตกขวาเลย
ขวาสองซ้าย
สวยอัดเข้าไปอัดเข้าไป
แต่ซ้าย
อัดเข้าไปอัดเข้าไป
แต่ซ้าย
อัดเข้าไปอัดเข้าไป
ขวาจะตาย
อัดเข้าไปเลยอัดเข้าไปอีกอีกอีกทีหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ขวาตายหนึ่งครับขวาตายหนึ่ง
ดันดัน
ขวา
ดันเลย
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ดัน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 
พี่เหลือสองเหลือสอง
เอ้ยเหลือสองซ้ายเหลือสองซ้าย
เอ้ยเอ้ยสามเจ็ดเข้าหลังได้สามเจ็ด
เดี๋ยวแล้ว
สวย
จบไหมเหลือตัวเดียว
หมออีกตัว
ตายตาย
สองสองสอง
ครับ
เย้
หมดแล้วหมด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 
หมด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 
เย้ภารกิจเสร็จสิ้นค่ะ
เหี้ยคอมแลกคอมแลกไอ้เหี้ย
เย้
บิน
ก็ร้องไห้เย้เอาสั
ผมไม่เคยแคส
พี่ประมาณปีกี่เดือนวะพี่เนี่ยน่าจะหนึ่งปีห้าเดือนถ้าพี่นับไม่ผิด
ผมน่าจะสองปี
ผมมาตอนที่แบ็ครุ่นอะไรไม่รู้อะ
เอ้ยพี่แบ็คอีกแล้วเป็นอะไรมึงเป็นอะไรมึงต่อย
วิ่งวิ่งเป็นขบวนเลยวิ่งเป็นขบวนเลย
เดี๋ยวพี่อยู่ท้ายดีกว่าวะพี่รู้
ลง
นักกระดานเรียงหนึ่งหนึ่งแถวยิงหนึ่งนัดพร้อม
นี่มันคือกลยุทธ์การถ่ายรูปของ
ยิง
ตลอใช่ไหมเนี่ยแต่ทีทีโอ้
ยิง
กันยิงพร้อมกันด้วย
ยิง
เย็ด
เย็ดก็ตึง
เย้เย้
หล่อจัด
ถือว่าวันนี้ให้มันเป็นกิจกรรมไปแล้วกันนะครับ ทางฝ่ายตำรวจที่เป็นผู้ชนะนะเดี๋ยวพี่จะให้เป็นเงินรางวัลแล้วก็ทางหมอพี่ก็จะให้เงินรางวัล
ไม่ใช่วันตายพี่ยิง
ยิง
ยิงมัน เย้โคตรตึงเย้งานไม่ทำแต่เรื่องลำมาเต็มครับ